อ่ะพี่จอยเชิญค่ะ
CBG CBG พี่จุ้ง
อ่า ซีบีจี
เดิมทีเรามีภาพขายเครื่องดื่มชูกำลังใช่ไหมอ้าวแต่อยู่ไปจับกับเบียร์ชิงเต่าแล้วก็ลงเบียร์ตะวันแดงเขาจะลุกเบียร์เพิ่มเหรอ
อืม ใช่ พี่ว่าเขามองหลายมิตินะคือตอนเนี้ย CBG เนี่ยเรารู้ละเขาสวยอ่าเขาเขาไม่เรียกว่าสวยเขาโชคร้ายแล้วกันเขามีรายได้จากกัมพูชาเนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
อืม
โดนแน่ๆโดนแน่ๆไม่รู้โดนคือโดนแบบไม่รู้เมื่อไหร่เลิกแล้วกันอ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเอาเป็นกำไรเนี่ยพี่คำนวณคร่าวๆหายไปสักประมาณสักร้อยสองร้อยล้านต่อปีแล้วกันจากกำไรปีละสามพันล้าน
อือหือ
อันเนี้ยเป็นปัจจัยที่ทำให้คาราบาวเนี่ยลงมาต่อเนื่องตั้งแต่มีเรื่องราวกับกัมพูชาถูกไหมชัดเจนทั้งทั้งที่
อืม
partner ก็เป็นคนกัมพูชานะจริงๆแล้วอ่ะมันก็คงไม่ได้แย่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือแบบตีแบบศูนย์ไปเลยเนี่ยยากแต่ว่า
อืม
อือหือ
เอาว่าตลาดซึมซับเรื่องนี้อยู่แต่ทีเนี้ยพอมาจับมือชิงเต่าภาพมันเปลี่ยนสองขาขาแรกเขาจะได้ค่าจัดจำหน่ายถ้าไปดูโครงสร้างการทำกำไรของคาราบาวเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากการขายเหล้า ขายไม่ใช่ขายนะผู้จัดจำหน่าย third party เขาเรียก third party ไปพูดเดี๋ยวเขาด่าเขาอีกอ่าเขาเรียก
อ่าอ่าอ่า
third party ถูกไหมก็คือพูดง่ายคือไปช่วยเขาขายส่งเหล้าส่งเบียร์อ่าซึ่งกลุ่มเนี้ยสร้างกำไรให้กับคาราบาวแน่ๆเพราะว่าไงไม่มีความเสี่ยงพี่แค่ขนไปส่งตามร้าน
อืม
ซี เจ ร้านอ่ามูเดิร์นเทรดอะไรเงี้ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะในโครงสร้างรายได้มาจากการช่วยจัดจำหน่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชิงเต่ามาเนี่ยเขาก็จะช่วยจัดจำหน่ายก็จะมีส่วนเนี้ยที่ growth เข้ามาแล้วเป็นกำไรที่แน่นอนเพราะอะไรเราไม่ต้อง take risk ว่าเฮ้ยเบียร์ผมจะขายได้ไหมเหล้าผมจะขายได้ไหมถูกไหมชิงเต่าบอกคุณขนไปเลยคนจีนรู้จักเบียร์ผมอยู่แล้วพี่ไปเมืองจีนพี่ก็จะกินของเขาอยู่เหมือนกันก็โอเคกับการอีกขาหนึ่งที่จะได้เพิ่มก็คือเขาอ่ะอาจจะไป
อืม
เจ วี กันทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Energy Drink ในตลาดในจีนอีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วที่
อืม
อืม
ตอนหุ้นคาราบาว peak สุดร้อยกว่าบาทเนี่ยก็คือไปบุกเมืองจีนนะ
อือหือ
อ่าคือส่วนเนี้ย
แต่แต่ก็ต้องถือว่ามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะพี่ตอนนั้นอะ
ถูกเพราะว่า distribution กับคนที่จัดจำหน่ายอาจจะไม่เจ๋งจริงพอไง
อืม อืมอืม
ถูกไหม
เขาบอกว่าลงทุนใน
เหมือนกันที่เนี้ยมันมันมา cross กันนะอ่ะ
ลงทุนในจีนมันต้องเจ๋งสุดจริง
ใช่เอาผมแม้ผมคุณอยากเปิดตลาดเบียร์เบียร์คุณในเมืองไทยผมไปทั้งซึ่งแปลกมากนะเขาไม่หวงเลยเขาก็มีเบียร์ของเขาถูกไหมเบียร์คาราบาวแต่เขาก็ไม่หวงเพราะเขาไม่มีเหล้าก็ไม่แน่ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจีนเอาเหล้ามาขายหรือเปล่าเพราะนั่นมันคือการ
ๆอืม
swap แต่การ swap ที่ว่าอะไรเรามีเจ็ดสิบล้านคนจีนมีเท่าไหร่
พันสามพันเท่าไหร่
ยอมเสียในตลาดเล็กให้เขาพันกว่าล้านคนไปเอาที่ไหนหรือเปล่า
เออเออ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยมองคาราบาวคนละมุมเลยนะให้มันรับรู้คิวเนี้ยเรื่องของคัมพูคัมพูเดียเนี่ยให้จบหลังจากเนี้ยพี่ว่าน่าจับตาหุ้นตัวนี้บอกได้เลยว่าอาจจะเปลี่ยนภาพอีกครั้งก็ได้อืม
อืม ให้จบ เออนะราคาตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในราคาที่
คือถ้า ถ้าในเอ่อมุมมองเราเนี่ยราคาตอนเนี้ย พี่ว่า พี อี ก็โอเคแหละอาจจะดูสูงถ้าเทียบกับ Market ถ้าตอนเนี้ยพี่ทำไว้อยู่ประมาณเอ่อสิบหกสิบเจ็ดเท่า
อือหือ
อ่าสิบหกเจ็ดเท่าก็ถามว่า สูงไหมก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ต่ำมาก ก็แต่หุ้นอย่างนี้มันไม่ควรจะต่ำเลขตัวเดียวอยู่แล้วถูกไหมเพราะมัน
อ่าค่ะ
อืม
ถึงแม้จะเป็นเครื่องดื่มที่เราต้องกินแต่ว่ามันกินทุกวันอยู่เพราะไม่กินไม่มีแรง <laughs> ไม่กินไม่มีแรงอ่าไหมทีนี้เพราะฉะนั้น
<laughs>
growth story เนี่ยมันเริ่มมีจากเดิมเนี่ยมีเป็นมีแต่ threat story คือเกิดเรื่องของกัมพูชากดดันอ่าคำพม่าก็มีปัญหาคือเราโดนหมดแหละทั้งกัมพูชาทั้งพม่าแล้วตลาดเนี่ยแข่งกัน
อืม อือหือ
ซัดขวา เอ็ม ร้อยห้าสิบรอบนี้คาราบาวได้ market share เพิ่มขึ้นนะในไตรมาสเนี้ยไตรมาสที่สามเออเดือนล่าสุดเนี่ยได้ market share เพิ่มขึ้นก็ซัดกันนัวเงี้ยแต่ถ้าการเขาไป
ค่ะ
growth ในนอกประเทศในจีนในอะไรได้เนี่ยพี่ว่ามัน มี story ที่ดูดีกว่าที่จะแย่งกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบแย่งกับกระทิงแดงไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะไร
อืมอืมอืม
อืม
อืมถูกไหม
อ่ะโอเคก็อย่างที่คุยกับคุณล้มทำล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำอย่างที่พี่จุงบอกแล้วเป็น
อืม
third party แต่จำหน่าย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาทำเรื่องของการขายบรรจุภัณฑ์ให้ด้วยนะพี่จุง
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเงินเข้ามาเหมือนกันนะ
ใช่ได้สองเด้งเลยอืมเพราะเขาคงไม่ซื้อขวดที่อื่นนะ
ใช่ใช่
คุณก็เอามาต้มเบียร์ในเพอเพอๆจ้างโรงเบียร์อ่าโรงผลิตเหล้าโรงเบียร์ของที่ชัยนาทของ ทางกลุ่มคุณเสถียรผลิตให้ด้วย
เออ
แล้วก็ใช้ขวดเขาใช้กระป๋องเขาผมจะ
อืม
ได้ทั้งทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะแล้วคุณช่วยเอาของผมไปขายที่เมืองจีนได้ไหมก็วินวิน
อืม
อืมอืม
อืม
อืมมันน่าจับตา
อ่ะ ก็
น่า
ค่ะ
ติดตามเป็นอีกหนึ่ง story ที่เข้ามาเมื่อวานใช่ไหม
จับตาน่าจับตา
ใช่ค่ะ
อ่ะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าอาจอย่างที่พี่จุงบอกว่า พี อี แถวๆนี้ก็ เริ่มต้องจับตาแล้ว
อืม
นะคะสำหรับตัวของ CBG วันนี้ขอบคุณพี่จุงมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จุง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ